ค่ะเดี๋ยวเอสจะให้เจ้าสีเทานะคะ จับตัวเลขที่แอดเขียนให้ ม้วนกระดาษเลขศูนย์ถึงเลขเก้า มาดูเจ้าสีเทา จะจับตัวเลขไหนให้นะคะ เดี๋ยวดูกันนะคะ เดี๋ยวจะให้เจ้าสีเทาจับสักสามตัวนะคะ อ่ะได้แล้วนะคะตัวหนึ่ง ได้แล้วนะคะตัวหนึ่ง
พอพอพอ
เดี๋ยวนะคะ
มาจับอีก
ไปแล้วนะคะได้ด้วยเอาไปด้วยนะคะ เดี๋ยวนะคะเอส จะดูว่าตัวแรกเลขอะไรนะคะ ไปแล้วค่ะ ได้แล้วนะคะตัวแรก เดี๋ยวจะให้เจ้าสีเทามาจับ ตัวที่สองนะคะ
เนี่ยรุ่นรุ่นเลยจับเนื้อ
เข้าไปแล้วค่ะ เลขเลขอะไรนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะคะว่าเจ้าสีเทาจับได้เลขอะไรนะคะ
เจ็ดเนี่ย
เดี๋ยวนะคะ งวดแรกนี้นะคะเจ้าสีเทาได้ คาบกระดาษที่แอดม้วนไว้นะคะเป็นเลขอะไรเดี๋ยว เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เดี๋ยวนะคะลุ้น เลขเจ็ดนะคะเจ้าสีเทาจับเลขเจ็ดให้แอดนะคะ มาดูการ เสี่ยงโชคนะคะกับ เจ้าสีเทา เดี๋ยวดูนะคะว่า ตัวที่สอง จะจับเลขอะไรให้นะคะเมื่อกี้ก็จับได้ตัวแรกนะคะแล้วก็ วิ่งเข้าไปที่ใต้ถุนบ้านนะคะ เดี๋ยวจะให้มาจับตัวที่สองนะคะ
นี่
อ่ะเจ้าสีเทาเร็ว
อันนี้สีดำ
มาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ ตัวดำแต่เรียกว่าเจ้าสีเทานะคะอ่ะให้แล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะให้ตัวที่สองนะคะอ่ะขอตัวที่สามค่ะ ขอตัวที่สามนะคะอ่ะ ขอตัวที่สามเดี๋ยวนะคะเจ้าสีเทาแป๊บหนึ่งนะคะตัวที่สาม ได้แล้วนะคะเลขศูนย์นะคะ เอฟ ซี เลขศูนย์ นี่ค่ะเลขศูนย์เดี๋ยวนะคะมีการคาบแล้วก็ กินด้วยนะคะ เอฟ ซี คายเลย คายนะคะกินเรียบร้อยนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนะคะได้แล้วนะคะสามตัว ได้เลขหกนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวนะคะเอขอเรียงเลขให้นะคะ เจ้าสีเทานะคะ จับให้ เดี๋ยวนะคะ เจ้าสีเทา ค่ะตัวแรกเป็นเป็นเลขเจ็ดนะคะ เลขเจ็ดตัวที่สองก็เป็นเลขศูนย์ เลขศูนย์นะคะ กระดาษที่ม้วนอยู่นะคะเป็นเจ็ดเลขศูนย์ตัวที่สามก็เป็นเลขหก นะคะพอจับเลขเสร็จก็ไปเลยนะคะเจ้าสีเทา เดี๋ยวแอดจะถ่ายรูปให้ดูใกล้ๆนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ เอฟ ซี ตัวที่เจ้าสีเทาคาบให้แอดนะคะก็มี ตัวแรกเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์หกนะคะ ลองดูนะคะ สามตัวงวดวันที่สิบหก พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาดูความน่ารักของเจ้าสีเทานะคะ พอจับตัวเลขให้แอดเสร็จสามตัว ก็ไปนอนอยู่ใต้ถุนบ้านนะคะ <laughs> นี่ค่ะ นู่นนะคะเจ้าสีเทา ความน่ารักของ สุนัขนะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะว่างวดนี้จะเป็นยังไงนะคะ เขาให้งวดแรกนะคะเจ็ดศูนย์หก เสี่ยงโชคดูนะคะ เอฟ ซี กับเจ้าสีเทานะคะ ค่ะขอบคุณนะคะช่องคนมีฝันนะคะที่ติดตามช่องคนมีฝัน เดี๋ยวแอดก็จะไปติดตามตัวเลขต่อนะคะสวัสดีค่ะ